อยู่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blox Fruits อี พี ที่สอง เราจะทำอะไรกันบ้างไปดูกันเลย มากับการตีกอริลลาแบบทันที แล้วเราก็ต้องใช้ step เดิมในการฆ่ามัน ผมก็ได้พ่ายแพ้ให้กับมัน ใช่แล้วครับ ผมวับไปให้มันตีตาย มาด้วยความซิงก็เลยว่าจะวิ่งรีบวิ่งไปตีบอสกอริลลาแบบทันทีกลัวมันรีเลือด ดูเหมือนมันจะรีเลือดแล้วด้วยซ้ำครับ ผมก็เลยรีบตีมันทันที แล้วผมก็ฆ่ามันได้สักที ก็ไม่มีเลยมากครับผมก็แค่รับ quest ตีบอสหลังจากนั้นผมก็ได้ไปเจอเบคอนคนหนึ่ง ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับผมผมก็เลยวิ่งไปรับ quest แล้วก็ไปฟาร์มเหมือนเดิม แล้วก็วนแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ แล้วเหตุการณ์เหมือน อี พี ที่แล้วก็เกิดขึ้น แล้วครับผมโดนลัดบอสลิงอีกแล้ว ด้วยความโมโหก็เลยเดินเข้าไปเปิดมันแบบทันที ซึ่งผลลัพธ์ก็เป็นเหมือนอย่างที่ทุกคนคิดนั่นแหละครับ ผมตาย หลังจากนั้นผมก็ได้ไปซื้อวิชาอะไรบางอย่าง ผมได้ปล้นเรือคนแถวนั้นไป ก็ขับตรงไปเกาะหิมะทันที ทุกคนก็คงรู้แล้วครับว่าผมไปซื้ออะไร แวะเก็บกล่องก่อนซื้อของ เดินไปคุยกับอาจารย์ซิลเวอร์ลิลี่ แล้วผมก็ได้วิชา sky jump มาแล้วหรือว่าเดินชมจันทร์นี่เอง แล้วผมก็ได้ฆ่าตัวตายทันที ตัดมาอีกทีตอนผมย้ายเกาะใหม่เลยดีกว่า ก่อนที่จะไปเกาะใหม่ต้องตีกอริลลาเป็นครั้งสุดท้ายก่อน ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายก็หรอก เดี๋ยวก็แวะมาตีอีก หรือว่าตีอำลาแล้วกัน แล้วถึงเวลาที่ผมต้องย้ายเกาะใหม่แล้วล่ะ แต่ก่อนอื่น ผมต้องแวะไปตีอาลองก่อน การตีอาลองครั้งนี้ทำให้ผมได้เวียนว่ายตายเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ลองนับดูซิว่าผมตายไปกี่รอบ แล้วผมก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลยสักอย่าง ภาพมาอีกทีตอนอยู่เกาะถัดไปเลยดีกว่า ใช้วิชาแห่งการตัดต่อในการวาร์ปมาที่นี่ และ set spawn นิดหน่อยแล้วก็ไปฟาร์ม แต่ก่อนอื่นขอดูกล่องก่อนนะว่ากล่องมีอยู่ครบหรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นผมก็ตาย จากที่ฟาร์มเงินมาได้สักพักผมก็เลยว่าจะไปสุ่มผลสักหน่อย หลังจากนั้นผมก็ได้ไปเจอกับผลพระคนหนึ่ง ไม่ได้ใส่ใจอะไรแล้วผมก็ไปเดินไปสุ่มผลแบบทันที ขอให้ได้ผลดีๆด้วยเถิดสาธุ ผลที่ผมสุ่มได้ก็จะเป็นผลของอาคาอินุ ผมกำลังลังเลว่าจะกินดีหรือเปล่าแต่อยู่ดีผลพระเขาก็มา ผมตาย เวลาไปฟาร์มสักครู่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะกลับมา ผมกลับมาแล้วนะทุกคน ผมจะไปซื้อฮาคิ นั่นเอง ขโมยสมบัติลุงซะหน่อย แล้วผมก็ได้ไปซื้อวิชาฮาคิเกาะทันที ผมก็ได้ซื้อมาแล้วนะครับผมวิชาฮาคิเกาะจะพูดซ้ำทำไมเนี่ย แล้วผมก็ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม ไปละเจอกันใหม่ บ๊ายบาย